รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เคน by เอ็ม อี เอ จากการไฟฟ้านครหลวง ทอส ทำให้คนไทยมีบ้าน ด้วยความห่วงใยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย ปภ.ห่วงใยความปลอดภัยคนไทยทุกคน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Triple M Magazine on Air ค่ะ รายการดีๆที่พร้อมจะสร้างพลังบวกนะคะ แล้วก็มีสตอรี่ดีๆ มานำเสนอสู่คุณผู้ชมเป็นประจำ ทุกๆวันอาทิตย์เวลาดีๆ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกากับดิฉันไลลาอินทรผลนะคะ เริ่มต้นเปิดรายการวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามวิถีชีวิตของประชาชน ที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาปรับใช้ดำเนินชีวิตสร้างความสุขให้กับเขาด้วย ไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนบ้านทุ่งน้อยเดิมทีเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์เป็นที่รกร้างว่างเปล่าก็เลยจัดทำเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนขึ้นคัดเลือกเกษตรกรที่ไม่มีที่ดินทำกินหรือมีที่ดินน้อยเข้ามาทำกิจกรรมภายในศูนย์นะครับสอนการปลูกพืชผักแบบผสมผสานไม่ใช้สารเคมีในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านบอกว่าเรายิ่งให้ไปเรายิ่งได้มาการทำแบบลงมือทำจริงแล้วก็พาเขาไปศึกษาเรียนรู้เนี่ยมันมีความสุขอยู่ในใจที่มองเห็นน่ะสมาชิกศูนย์ผมเห็นเขายิ้มแย้มแจ่มใสกันเขาส่งลูกเรียนจบถือว่าประสบความสำเร็จที่เราได้ตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาเอาชนะความยากจนให้กับพี่น้องเกษตรกร
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ประเทศไทยต้องเผชิญกับวิกฤตขาดแคลนน้ำมัน รัฐบาลในขณะนั้นได้ออกพรบการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยขึ้น โดยให้เริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำมัน และนี่คือจุดเริ่มต้นขององค์กรระดับประเทศที่ตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลปัญหาการขาดแคลนน้ำมันในครั้งนั้น นั่นก็คือการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย หรือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนในปัจจุบัน ปัจจุบัน ปตท.เป็นบริษัทด้านพลังงานของไทย ประกอบธุรกิจก๊าซธรรมชาติและน้ำมันปิโตรเลียมครบวงจร และธุรกิจปิโตรเคมีที่เน้นการใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นหลัก รวมทั้งธุรกิจต่อเนื่อง มีบริษัทในเครือจำนวนมาก จากความมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่องของปตท.ทำให้บริษัทติดหนึ่งในร้อยบริษัทขนาดใหญ่ของโลกและการขยายขีดความสามารถจนเป็นองค์กรของคนไทยในเวทีโลกจนกระทั่งมาถึงวิกฤตโควิด สิบเก้า ปตท.ยังอยู่เคียงข้างคนไทยเสมอมาผ่านโครงการลมหายใจเดียวกันเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างครบวงจรโดยไม่ละทิ้งภารกิจหลักเพื่อความมั่นคงทางด้านพลังงานและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นปีที่ปตท.ครบ สี่สิบห้า ปีปตท.ยังคงมุ่งมั่นเติบโตทางธุรกิจอย่างต่อเนื่องผ่านการพัฒนาธุรกิจพลังงานแห่งอนาคตและการก้าวสู่ธุรกิจใหม่ที่ไกลกว่าพลังงานอาทิการขยายการลงทุนในธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจร อี วี Value Chain การลงทุนกลุ่มธุรกิจโภชนาการเพื่อสุขภาพทั้งการจัดตั้งโรงงานผลิตอาหารโปรตีนจากพืชครบวงจรและเดินสายการผลิตภายในปีนี้รวมถึงพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพที่พร้อมจำหน่ายเชิงพาณิชย์พร้อมส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนไทยปตท.ยังคงยืนหยัดเคียงข้างคนไทยทุกคนเป็นองค์กรสร้างความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศและมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนไทยทุกคนอย่างไม่หยุดยั้งพร้อมร่วมกับคนไทยจุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคตเพื่อส่งมอบความสุขให้กันและกันและมุ่งสู่อนาคตร่วมกันกับสังคมไทยต่อไป สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเริ่มดำเนินการสับเปลี่ยนมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ทดแทนมิเตอร์จานหมุนให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศจำนวนกว่า สิบเก้า ล้านรายโดยไม่มีค่าใช้จ่ายจำนวนกว่า สอง ล้านเครื่องตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาและทยอยเปลี่ยนให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศสำหรับในพื้นที่ความรับผิดชอบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานีจะเริ่มเปลี่ยนในพื้นที่ แปด อำเภอจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เครื่องระยะเวลาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ที่ติดตั้งในครั้งนี้จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าทุกครัวเรือนด้วยการทำงานที่แม่นยำทราบถึงพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าได้จากการวิเคราะห์ผ่านโปรแกรมที่สามารถตรวจสอบหาสาเหตุและแก้ไขปัญหาได้เร็วยิ่งขึ้นสามารถจดหน่วยระยะไกลด้วยระบบบลูทูธหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลอ่านค่าง่ายเก็บประวัติการใช้ไฟฟ้าได้นานถึง สี่สิบห้า วันมีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและสามารถรองรับการซื้อขายไฟฟ้าในอนาคตต่อไป
ครับวันนี้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาดำเนินการสับเปลี่ยนมิเตอร์จากจานหมุนเป็นมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์มิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์มีความสามารถในการวัดหน่วยการใช้ไฟฟ้าถูกต้องตามความเป็นจริง จดหน่วยแบบอัตโนมัติผ่านระบบบลูทูธรองรับการใช้ไฟฟ้าได้สูงถึง หนึ่งร้อย แอมป์เพิ่มความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้ไฟฟ้า ถ้ามีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใกล้บ้านท่าน หรือโทร หนึ่งหนึ่งสองเก้า ครับ
อ่ะแม่ ไก่ที่สั่งได้ละ
ไก่ ซี พี
Three, two, one, zero.
ครั้งแรกที่ไก่ไทยจะไปอวกาศ ไก่ ซี พี มาตรฐานเดียวกับนักบินอวกาศทาน ซี พี
ใหม่ทีมเคน by เอ็ม อี เอ นำอนาคตมาถึงตั้งแต่วันนี้ กับบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บริการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า บริการติดตั้งโซลาร์เซลล์ บริการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย มืออาชีพ ด้วยพลังงานไฟฟ้าที่ยั่งยืน ถามมืออาชีพ ถามเคน by เอ็ม อี เอ
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ มีเพียงหาดทรายสายลมสองเรา อยู่กันยันเช้าไม่เช้ามันไม่ถึง ร้องเพลงจีบกันเหมือนตอนปีหนึ่ง ให้มันซึ้งสุดๆ ให้มันซึ้งสุดๆ หัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะ เออ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา สี่สิบห้า ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine on Air ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้จะพาไปที่หนองโดนสระบุรี ไปติดตามเรื่องราวของอำเภอดีๆ ตรงนี้ ที่นำพื้นที่มาปลูกแตงโม แล้วก็ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วยนะคะ สร้างความสุขให้กับชุมชนไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
อำเภอหนองโดนในช่วงตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เราเป็นเป็นอำเภอนำร่องนะคะ โครงการนำร่องของกระทรวงมหาดไทยค่ะ เราทำโครงการพลิกฟื้นคืนชีวิตชาวนาค่ะ ที่นี่เป็นอำเภอนำร่องของการลดการเผาตอซังข้าวนะคะ เป็นการลดโลกร้อนแล้วก็ลด พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยค่ะ เมื่อเราได้ทำโครงการนำร่องเกิดขึ้นนะคะ เราก็ได้พยายามที่จะหาข้อมูลนะคะว่าอำเภอหนองโดนเรามีจุดเด่นอะไรบ้างนะคะ ก็เลยนำมาสู่การที่เราได้ทำเป็นแผนที่การท่องเที่ยวขึ้นมา ท่องเที่ยวเชิงเกษตร มีลักษณะโฮมสเตย์มีร้านกาแฟร้านอาหาร เริ่มต้นจากการที่มาชิมแตงโมที่แตงโมหนองโดนของหมู่ที่เก้าหนองโดนก่อน เสร็จแล้วก็ไปชิมองุ่นที่ไร่สวนองุ่นสุนันทา แล้วก็ไปดูโคกหนองนา แล้วก็กินผักไฮโรที่พื้นที่ตำบลบ้านกลับค่ะ แล้วก็ไปชิมน้ำมันเบอรี่ของสวนมันเบอรี่อีกทีหนึ่งค่ะ กลายเป็นท่องเที่ยวที่นี่จะเป็น สี่ จุดของการท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็เราคาดหวังว่าเราจะมีรายได้เข้ามาสู่พื้นที่ของหนองโดนมากขึ้นเกษตรกรของเราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
แปลงตรงนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในโครงการส่งเสริมการผลิตพืชนะคะที่เสริมสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยนะคะ โดยที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ก็เข้ามาสนับสนุนให้เกิดการปรับเปลี่ยนพื้นที่จากการทำนาต่อเนื่องค่ะ ให้มีการพักก็ปรับเปลี่ยนไปปลูกเป็นพืชชนิดอื่นที่ใช้น้ำน้อยกว่านะคะ เนื่องจากปริมาณน้ำที่เรามีอยู่ในระบบภาคการเกษตรค่อนข้างน้อยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะลดในส่วนของปริมาณน้ำที่ใช้ลงได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรารณรงค์เกี่ยวกับเรื่องการไม่เผาตอสังแปลงแตงโมเนี่ยเขาก็จะไม่มีการเผาลดต้นทุนนะคะ เพิ่มผลผลิตแล้วก็ในส่วนของการขยายโอกาสให้กับเกษตรกร ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอหนองโดนนะคะ เข้ามาส่งเสริมให้กับเกษตรกรค่ะ
ที่นี่มาแล้วนั่งรถไฟมาชมบรรยากาศข้างทางรถไฟที่สวยงาม มาชิมแตงโมที่อร่อยหวานกรอบมากนะคะ และมาชิมองุ่นที่นี่ มาชิมน้ำมันเบอรี่ที่นี่ แล้วก็ไปชิมผักไฮโรซึ่งปลอดสารค่ะ ก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่น่าสนใจอย่างยิ่งค่ะ
นายยอดพจน์วงรักมิตร ประธานกรรมการธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการ พี อี เอ หมู่บ้านช่อสะอาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมมอบรางวัลและทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ พี อี เอ แต้มสีเติมฝัน และมอบใบประกาศนียบัตรให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ ประชาร่วมใจระบบไฟปลอดภัย นอกจากนี้ได้ส่งมอบห้องสมุดสีเขียวให้กับโรงเรียนวัดมเหยง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อให้นักเรียนได้ใช้ประโยชน์ทางการศึกษา โดยที่ผ่านมาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต สาม ภาคกลาง จังหวัดนครปฐมได้ดำเนินกิจกรรมภายใต้โครงการ พี อี เอ หมู่บ้านช่อสะอาดดังนี้ กิจกรรม พี อี เอ ร่วมใจระบบไฟมั่นคง โครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งช่างไฟฟ้า กิจกรรมชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ พี อี เอ กิจกรรมนักประหยัดตัวน้อย กิจกรรมแต้มสีเติมฝัน และโครงการห้องสมุดสีเขียว โดยกิจกรรมทั้งหมดนี้จัดขึ้นเพื่อปลูกฝังความซื่อสัตย์สุจริตให้กับเยาวชน และส่งผลให้เยาวชนเหล่านี้เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคตต่อไป กรมการพัฒนาชุมชนจัดแสดงผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธี ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมภายใต้งาน วันพัฒนาชุมชนครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีการจัดนิทรรศการแสดงผลสำเร็จของกรมการพัฒนาชุมชน และได้มีการมอบรางวัลแก่ข้าราชการและผู้นำชุมชน โดยมีนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน และคณะผู้บริหารกรมการพัฒนาชุมชนเข้าร่วมงานและในโอกาสนี้ นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ได้แถลงผลงานการขับเคลื่อนภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งได้มีการยกระบบการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน ด้วย Big Data เสริมสร้างเศรษฐกิจฐานราก ด้วยธรรมาภิบาลควบคู่เทคโนโลยี ส่งต่อกระบวนงานด้วยการจัดการความรู้ที่ได้มาตรฐานสากลอีกด้วย นายยอดพจน์วงรักมิตร ประธานกรรมการธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ พี อี เอ ปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในชุมชนตลาดสามชุกร้อยปี จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีผู้บริหารพนักงาน พี อี เอ ร่วมงาน ณ ตลาดสามชุกร้อยปี จังหวัดสุพรรณบุรี สำหรับในครั้งนี้ พี อี เอ ได้ดำเนินการปรับปรุงสายเมนมิเตอร์ไฟฟ้าจำนวน เจ็ดสิบหก หลัง ติดตั้งอุปกรณ์ตัดไฟรั่ว อาร์ ซี ดี จำนวน สามสิบ เครื่องติดตั้งโคมไฟแบบแขวน แอล อี ดี เพิ่มความสว่างภายในตลาดจำนวน เจ็ดสิบห้า หลอด ปรับปรุงสายเมนแรงต่ำ และจัดระเบียบสายสื่อสารซอย สาม และซอย สี่ ระยะทางรวม ห้าร้อย เมตร เพื่อความปลอดภัยมั่นคงของระบบไฟฟ้า ทำให้ตลาดสามชุกมีความสว่างมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนการประหยัดพลังงาน ส่งเสริมคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีให้แก่ชุมชนอีกด้วย
ครับวันนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเรามาจัดทำโครงการที่เราเรียกว่าโครงการชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ พี เอ บริเวณพื้นที่ชุมชนตลาดสามชุกตลาดร้อยปี ตลาดแห่งนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบ้านอยู่อาศัยที่เป็นเรือนไม้เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เราดำเนินการสับเปลี่ยนมิเตอร์ ปรับปรุงระบบไฟฟ้าแรงต่ำติดตั้งระบบแสงสว่าง แล้วก็ติดตั้ง อาร์ ซี ดี หรือว่าอุปกรณ์ป้องกันไฟรั่วให้กับชุมชนเป้าหมายเราต้องการให้ระบบไฟฟ้าชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมจะต้องอยู่ด้วยกันอย่างมั่นคงปลอดภัยครับตลอดไปครับ
ซี พี Signature คุณว่าอร่อยถึงไหน หอมถึงใจ เด้งถึงเนื้อใน อร่อย จนไปถึงรางวัลระดับอินเตอร์ ไส้กรอก ซี พี Signature อร่อยเหาะไปเลย ไส้กรอก ซี พี ลองเลย
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ มีเพียงหาดทรายสายลมสองเรา อยู่กันยันเช้าไม่เช้ามันไม่ถึง ร้องเพลงจีบกันเหมือนตอนปีหนึ่ง ให้มันซึ้งสุดๆ ให้มันซึ้งสุดๆ หัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะ เออ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
ใหม่ทีมเคน by เอ็ม อี เอ นำอนาคตมาถึงตั้งแต่วันนี้ กับบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บริการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า บริการติดตั้งโซลาร์เซลล์ บริการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย มืออาชีพ ด้วยพลังงานไฟฟ้าที่ยั่งยืน ถามมืออาชีพ ถามเคน by เอ็ม อี เอ
ท่ามกลางสถานการณ์ภัยพิบัติที่มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้น เราเตรียมพร้อมอยู่เสมอ พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ภัย พร้อมเผชิญเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทันที เราพร้อมดูแลทุกชีวิตให้ปลอดภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงมหาดไทย ป้องกันภัยเชิงรุกบรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัย
ซี พี Signature คุณว่าอร่อยถึงไหน หอมถึงใจ เด้งถึงเนื้อใน อร่อย จนไปถึงรางวัลระดับอินเตอร์ ไส้กรอก ซี พี Signature อร่อยเหาะไปเลย ไส้กรอก ซี พี ลองเลย
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine on Air ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะ รายการ Triple M Magazine on Air ได้ไปทำโครงการดีๆร่วมกับสวนพ่อหม่องคาเฟ่และที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเชิญชวนประชาชนไปที่ลานบุญลานธรรมจัดกิจกรรมนั่งสมาธิในภาคเช้าโดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์วัฒนะเจ้าอาวาสวัดดอนพระเจ้าจังหวัดยโสธรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์รวมไปถึงก็สร้างกำลังใจสร้างพลังบวกให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรให้สอดคล้องกับภารกิจของกระทรวงมหาดไทยในเรื่องของบวรแล้วก็หนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนของกรมการปกครองอีกด้วยไปดูแล้วก็ติดตามชมกันได้เลยค่ะ
สวนพ่อหม่องยโสธรและรายการ Triple M Magazine on Air ร่วมกับอำเภอเมืองยโสธรจัดกิจกรรมลานบุญลานธรรมปันสุขดึงสติสร้างพลังบวกอย่างยั่งยืนเพื่อสร้างรอยยิ้มแห่งสุขปลุกพลังเพิ่มแบตเตอรี่และทัศนคติดีๆในการทำงานแก่เจ้าหน้าที่อำเภอพร้อมให้บริการประชาชนและเพิ่มพลังบวกให้แก่ประชาชนที่มาร่วมงานโดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นในรูปแบบการนั่งสมาธินับเป็นครั้งแรกที่ได้จัดทำขึ้นซึ่งจะเป็นการนั่งสมาธิวิปัสสนากลางแจ้งท่ามกลางธรรมชาติยามเช้าและร่วมฟังแง่คิดดีๆกับการเสวนาธรรมโดยพระอาจารย์วัฒนะเจ้าอาวาสวัดดอนพระเจ้ายโสธ นับเป็นการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับนโยบายบวรของกระทรวงมหาดไทยและหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนของกรมการปกครอง
กายจิตของตนเป็นที่ตั้งนี้คือมีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมในทุกอริยบทยืนเดินนั่งนอนของตัวเองให้ได้จิตที่เป็นสมาธิเหมือนแก้วจะไม่ไปเกาะอารมณ์ใดๆทั้งสิ้นนี่ตัวสำคัญ ทุกคนมีแก้วสารพัดนึกอยู่ในตัว
กิจกรรมลานบุญลานธรรมในวันนี้ครับซึ่งเป็นโครงการหนึ่งที่สอดรับกับนโยบายของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนท่านนายอำเภอได้บูรณาการให้ข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกคนมาร่วมทำกิจกรรมดีๆในวันนี้ครับสิ่งที่ได้ในวันนี้นะครับทุกคนนะครับที่ได้ยินเสียงพูดคุยกันนะครับเป็นกิจกรรมที่สามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันในการทำงานทั้งชีวิตส่วนตัวนะครับการดำเนินชีวิตอะไรต่างๆนะครับเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับในช่วงที่ท่านพระครูนะครับได้มาเทศนาธรรมคิดว่าทุกคนนะครับสามารถที่จะนำไปปฏิบัตินะครับให้เกิดผลนะครับในการดำเนินชีวิตนะครับ
ในวันนี้นะครับเราได้มาอยู่ที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่เรียกว่าลานบุญลานธรรมนะครับก็อยากจะพูดถึงสิ่งที่เมื่อสักครู่นะครับพี่เปิ้ลแล้วก็ท่านพระอาจารย์นะครับได้ฝากแง่คิดเอาไว้นะครับในเรื่องของการมีสมาธิและก็มีสตินะครับไม่ว่าเราจะมีภารกิจการงานที่มีความยุ่งยากวุ่นวายมากมายแค่ไหนนะครับเราก็อย่าลืมที่ว่าเราจะต้องตั้งมั่นแล้วก็ดึงสติแล้วก็ตั้งสมาธินะครับไม่ว่าจะทำการทำงานสิ่งใดก็มีความสำเร็จครับดังนั้นเรื่องของสมาธิเป็นเรื่องสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตส่วนตัวนะครับต้องใช้สมาธิเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนให้ชีวิตเราเกิดความสมดุลครับ
มีความรู้สึกว่าลานบุญลานธรรมจะไกลกับตัวเองมาก เพราะในฐานะที่ทำงานความมั่นคงนะคะ จะต้องออกงานบู๊งานลุยหน้างานที่ทีมงานปกครองจะต้องไปรักษาความสงบเรียบร้อย แต่ภารกิจในวันนี้ทำให้ตัวเองได้รู้สึกว่าสมาธิเปลี่ยนชีวิตจริงๆ ได้มานั่งสมาธิที่สวนพ่อหม่องในวันนี้เป็นโอกาสอันดีเลยที่มาร่วมกิจกรรมดีๆ ได้มีโอกาสได้มานั่งสมาธิทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าเปลี่ยนชีวิตทำให้ตัวเองมีสมาธิได้มากยิ่งขึ้น
ตลอดระยะเวลา หกสิบสาม ปี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มุ่งมั่นให้บริการพลังงานไฟฟ้า และดำเนินธุรกิจอื่นที่เกี่ยวเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ให้เกิดความพึงพอใจ ทั้งด้านคุณภาพและบริการ ตอบสนองวิสัยทัศน์ ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ในโอกาสครบรอบสถาปนาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ครบรอบ หกสิบสาม ปี พี อี เอ ยังคงเดินหน้าบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพ ด้วยระบบไฟฟ้าอัจฉริยะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อยู่คู่กับชุมชนอย่างยั่งยืน มุ่งเน้นการเป็นระบบดิจิทัลรองรับพลังงานสะอาด พลังงานแห่งอนาคต สู่ประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้า มุ่งมั่นให้บริการพลังงานไฟฟ้า และธุรกิจเกี่ยวเนื่องอย่างครบวงจร และมีประสิทธิภาพ มั่นคง ปลอดภัย เชื่อถือได้ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไป
หกสิบสาม ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภารกิจหลักนั่นคือประชาชนได้มีไฟฟ้าใช้ เขาได้มีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น เขาได้สื่อสารพูดคุยไม่เพียงแค่ในประเทศ เขาสื่อสารได้ถึงทั่วโลกผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ในขณะเดียวกันธุรกิจอุตสาหกรรมเองเนี่ยเขามีความมั่นใจในระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอยู่ในระดับสากลที่ยอมรับได้ เขาพร้อมที่จะมาลงทุนถือเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลได้อย่างตามภาระหน้าที่ได้ดีที่สุดครับ
คุณผู้ชมคะการดำเนินชีวิตอย่างมีสตินั้นเป็นสิ่งที่สร้างความสุขนะคะแล้วก็สร้างความมั่นคงทางด้านอารมณ์เป็นอย่างดีค่ะวันนี้ถ้าเรามีสตินะคะไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานก็สามารถที่จะสร้างพลังบวกให้กับเราทุกๆครั้งไม่ว่าจะเจอวิกฤตกี่ครั้งมีสติพร้อมที่จะตั้งรับสู้กับมันได้นะคะวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะและถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเรียนสมาธิเปลี่ยนชีวิตกับพระอาจารย์อารยันได้หรือว่าใครจะฝึกสมาธิสามารถทำได้ที่บ้านแล้วก็ทำได้ทุกที่ได้เลยนะคะวันนี้ที่เป็น Mmm magazine onair เวลาหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาดีๆ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาทางททบห้าสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ